ค่ะ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ในการเช็ดตากันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ น้ำเกลือค่ะ อย่างที่สองสำลีค่ะ ส่วนที่สามเป็นพลาสเตอร์นะคะ ไว้สำหรับปิดที่ครอบตาค่ะ ส่วนอย่างที่สี่นะคะ จะเป็นถุงมือค่ะ อันนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเช็ดตากันนะคะ ก่อนอื่นพยาบาลจะสาธิตวิธีการเปิดน้ำเกลือก่อนนะคะ น้ำเกลือที่ได้มาจะเป็นขวดแบบนี้นะคะ ให้เราทำการแกะพลาสติกออกนะคะ จากนั้นหมุนฝาเกลียวค่ะ จากนั้นนำวงแหวนที่อยู่ติดกับฝาออกนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทเหมือนเดิมค่ะ ปิดหมุนลงไปเลย ให้สนิทเลย ปึ๊บ ข้างในจะมีเข็มนะคะ ไว้สำหรับเจาะน้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว พอเราเปิดออกมา น้ำเกลือเราก็จะพร้อมใช้งานแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มเช็ดตากันเลยค่ะ ในการเช็ดตานะคะ เราจะใช้สำลีอย่างน้อยสามก้อนในแต่ละครั้งนะคะ ในการใช้สำลีเราจะหยิบสำลีขึ้นมาทีละสองก้อนแบบนี้ประกบกันนะคะ จากนั้นเทน้ำเกลือลงไปในสำลีค่ะ ให้ชุ่มเลย จากนั้นนะคะ บิดสำลีให้หมาดค่ะ แล้วก็ขี้ออกมา มันจะมีข้างในที่ไม่โดนมือเรา เอาตรงนั้นเช็ดตาให้คนไข้ค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มเช็ดตากันนะคะ สำลีก้อนแรกนะคะ ให้คนไข้ลืมตามองไปที่ปลายเท้านะคะ จากนั้นใช้สำลีนะคะ เช็ดขอบตาบนนะคะ จากหัวตาไปหางตานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไปนะคะ ในการเช็ดตาเราจะไม่ใช้สำลีก้อนเดิมค่ะ เช็ดย้อนไปย้อนมานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตาจะติดเชื้อนะคะสำลีก้อนที่สองนะคะ ให้คนไข้ลืมตานะคะ มองไปบนหัวเตียงนะคะ จากนั้นใช้สำลีนะคะ เช็ดขอบตาล่างนะคะ จากหัวตาไปหางตา แล้วก็ทิ้งไป ส่วนสำลีก้อนที่สามนะคะ เราจะใช้สำลีเช็ดหัวตานะคะ โดยการเช็ด ขึ้นไปที่สันจมูกแบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในแต่ละวัน แต่ถ้าตายังดูไม่สะอาดนะคะ สามารถใช้สำลีก้อนใหม่เช็ดแนวเดิมนะคะ โดยที่ไม่เอาก้อนเก่าเช็ดย้อนไปย้อนมานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีการหยอดตากันนะคะ ยาหยอดตานะคะ เขย่าก่อนหยอดนะคะ การหยอดตาจะให้คนไข้ลืมตานะคะ จากนั้นใช้นิ้วชี้นะคะ ดึงขอบตาล่างลงแบบนี้ เราจะหยอดยาลงไปในแอ่งนะคะ ใต้ตาตรงนี้นะคะ หยอดลงไปหนึ่งหยดเลยค่ะ จากนั้นให้คนไข้หลับตาประมาณ ห้า นาทีนะคะ ให้ยาซึมลงไปในตา เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เมื่อหยอดตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการครอบตาให้คนไข้นะคะ เวลาครอบตาให้คนไข้ ให้นำส่วนที่ครอบตาตรงแหลมๆนะคะ หันเข้าด้านในนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นใช้พลาสเตอร์ที่ได้มานะคะ ปิดคาดไว้แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปพยาบาลจะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวในช่วงหนึ่งเดือนแรกหลังจากผ่าตัดตาค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง หลังจากผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้ห้ามนอนคว่ำหน้าหรือนอนตะแคงทับข้างที่ผ่า ยกเว้นในคนไข้ที่ผ่าจอประสาทตา ที่คุณหมอแนะนำให้นั่งคว่ำหน้าหรือนอนคว่ำหน้าตลอดเวลาค่ะ ข้อที่สอง ห้ามล้างหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือน ให้ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำสะอาดบิดหมาดๆเช็ดให้ทั่วใบหน้า ยกเว้นบริเวณรอบดวงตาข้างที่ผ่าตัดค่ะ ข้อที่สาม ควรสวมแว่นตากันแดดในช่วงกลางวัน และครอบตาด้วยที่ครอบตาตอนนอนทุกครั้ง เป็นเวลาหนึ่งเดือน และให้ทำความสะอาดแว่นตาและที่ครอบตาด้วยน้ำสบู่ล้างให้สะอาดแล้วค่อยนำกลับมาใช้ค่ะ ข้อที่สี่ แปรงฟันได้ตามปกติ แต่ต้องระวังห้ามสั่นศีรษะไปมา ข้อที่ห้า ห้ามอาบน้ำฝักบัว ควรตักอาบ ข้อที่หก การสระผม ควรนอนหงายให้คนอื่นสระ และให้สระเบาๆ ระวังน้ำเข้าตา ข้อที่เจ็ด ห้ามตัดผมหรือทำสีผม ข้อที่แปด ห้ามก้มหน้าต่ำกว่าระดับเอว โดยเฉพาะการก้มหยิบของหรือยกของ และห้ามยกของน้ำหนักเกิน ห้า กิโลกรัม ข้อที่เก้า หลีกเลี่ยงการไอและจามที่รุนแรงค่ะ ข้อที่สิบ การรับประทานอาหาร สามารถทานอาหารได้ทุกชนิด เน้นผักผลไม้ ยกเว้นอาหารหมักดอง อาหารแข็ง และเหนียวมาก รวมทั้งงดสูบบุหรี่ และเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด ข้อที่สิบเอ็ด งดใช้สายตาติดต่อกันเป็นเวลานาน เช่น การอ่านหนังสือ หรือดูโทรทัศน์นานๆค่ะ ข้อที่สิบสอง ระมัดระวังการเดินสะดุด ลื่นหกล้ม รวมทั้งไม่ควรขับรถในระยะ สองถึงสาม สัปดาห์แรกหลังจากผ่าตัดตาค่ะ ข้อที่สิบสาม ห้ามขยี้ตา หรือใช้กระดาษทิชชู่เช็ดตาข้างที่ผ่าตัดเด็ดขาด ระหว่างวันหากมีน้ำตาไหล ให้ใช้สำลีที่ปราศจากเชื้อ เช็ดแล้วก็ทิ้งไปได้เลยค่ะ ข้อที่ สิบสี่ ยารักษาโรคประจำตัวสามารถทานได้ตามปกติ ข้อที่ สิบห้า ให้ติดตามการรักษาตามนัดทุกครั้ง หากมีอาการผิดปกติเช่น ปวดตารุนแรง รับประทานยาแก้ปวดแล้วไม่ทุเลา ตาแดงมาก ขี้ตาสีเขียว การมองเห็นลดลง ควรรีบพบจักษุแพทย์ก่อนนัดค่ะ